สวัสดีครับนี่คือ insight News เล่าข่าวการเมือง อนุสรณ์เย้ยนิพิฏฐ์อย่าทำการเมืองโบราณผลิตซ้ำความเกลียดชังยุคด่าทักษิณไม่ดีไม่มีแล้ว วันที่ 29 กรกฎาคม 2566 นายอนุสรณ์เอี่ยมสะอาด สสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยกล่าวกรณีที่นายนิพิฏฐ์อินทรสมบัติอดีตสสพัทลุงสมาชิกพรรคพลังประชารัฐระบุไม่อยากเกือกกลัวกับคนแบบอนุสรณ์ที่เปรียบเสมือนทหารเลวในเรื่องสามก๊กว่าตอนแรกที่เห็นโพสต์ของนายนิพิฏฐ์ทั้งท่าทีท่วงทำนองสงสัยว่าเป็นโพสต์เก่าในช่วงปี 2549 ถึง 2557 หรือไม่ น่าเสียดายที่บริบทการเมืองไทยเปลี่ยนไปมากแต่นักการเมืองเก่าบางคนก้าวไม่ทันยุคด่าทักษิณแล้วได้ดีน่าจะสิ้นสุดไปนานแล้วคนออกมาเดินวิธีนี้ถือว่าลงยุคทำการเมืองเก่าตกยุคพยายามปลุกวาทกรรมสร้างความเกลียดชังผลิตซ้ำความขัดแย้งแบบไม่ลงทุน ตนเพียงแต่บอกว่าประชาชนย่อมมีสิทธิเสรีภาพในการแสดงออกตามที่รัฐธรรมนูญได้รับรองไว้จะจุดเทียนเป่าเค้กร้องเพลงอวยพรวันเกิดให้ใครก็เป็นสิทธิ์หลังจากที่นายนิพิฏฐ์ไปด้อยค่าคนรุ่นใหม่ไม่ศึกษาประวัติศาสตร์เป็นม็อบฟันน้ำนม นโยบายจากพรรคไทยรักไทยพลังประชาชนจนถึงเพื่อไทย30 บาทรักษาทุกโรคกองทุนหมู่บ้านพักชำระหนี้เกษตรกรลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ขยายโอกาสปฏิรูปโครงสร้างเพิ่มศักยภาพการแข่งขันของประเทศนายนิพิฏฐ์อาจจะพยายามมองไม่เห็นแต่ไม่ใช่ว่าคนที่มองเห็นได้ประโยชน์เป็นคนไม่ดีไม่ศึกษาการเมืองนายอนุสรณ์กล่าวต่อว่านายนิพิฏฐ์บอกว่าตนไม่มีแสงแต่ตนก็ไม่หิวแสงและไม่ว่างทั้งงานพื้นที่และงานสภางานพรรคโดยเฉพาะในโหมดที่พรรคเพื่อไทยเตรียมเดินหน้าจัดตั้งรัฐบาลแก้ไขปัญหาให้กับประเทศชาติและประชาชนคงไม่มีเวลาเสวนากับนายนิพิฏฐ์ได้บ่อยๆ ไม่ใช่เรื่องสะบัดหรือไม่สะบัดธงไปรบกับใครแต่การเคลื่อนไหวตามธงนี้ของนายนิพิฏฐ์ได้เคยหารือกับพรรคประชาธิปัตย์สร้างอนาคตไทยและพลังประชารัฐที่เคยสังกัดหรือยังเป็นห่วงว่าถ้านายนิพิฏฐ์มีท่าทีสวนทางกับพรรคบ่อยๆเลือกตั้งครั้งหน้าอาจต้องเดินทางหาพรรคอยู่ใหม่อาจทำลายสถิติ2เดือน3พรรคเดินหน้าสู่พรรคที่4 5 6ต่อไปเพราะย้ายวัดบ่อยๆชาวบ้านก็ว่าแปลกแล้วแต่ย้ายแล้วกลับวัดเก่าไม่ได้อันนี้แปลกกว่าบ้านเมืองบอบช้ำมากเวลาแห่งการฟื้นฟูเยียวยาประเทศมาถึงแล้วคิดใหม่ทำใหม่เลิกผลิตซ้ำวาทกรรมสร้างความเกลียดชังทำสังคมแตกแยกประชาชนพร้อมให้อภัยนายอนุสรณ์กล่าวขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับขอบคุณครับ